สวัสดีทุกคนขอกับขริยเซนเกาเซนเคยเดอร์วันนี้สมาบอกงานรายวันให้พี่น้องได้หูเดอวันนี้มีเขามาทังหางานเลยงานที่หนึ่งเป็นงานอาภีเลียงน้องเงินเดือนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทค่หนึ่งหมื่นหกพันบาทถ้าเป็นเงินเล่าเขานี่ก็ไล่ล้านเติบได้ทุกคนบนดเวียกนี่แมนยูล่ำปางเดอร์ในขอน้อก้นฉีเดินทางไปต่างจังหวัดได้เดองานนี่และงานที่สองอันนี้เป็นงานแมมบานถั่วไปเงินเดือนหนึ่งหมื่นสองพันบาทอาบอนดิวียกนี่แมนยูเป้าเวทเดือนหนึ่งจะมีวันหยุดหายสีว่วันค่ะเขา งานที่สาบันนี้เป็นงานผีเลี้ยงน้องเงินเดือน 1, 000, 000 1 000, 000, 000อน,น,นึ่งหมบาทหาหนึ่งหมื่นหกพันบาทบอลเห็ดเบียกนีเมนยูอัมภาวาผู้ได้ที่อยากได้งานอยู่แถวนี้สมากกสมารถเข้ามากรอกใบสมัครได้เนาะอยู่ศูนย์แหล่งานที่สีนี่เป็นงานแม่บ้านทั่วไปเงินเดือน1นึ่งหมื่นหนบาทบอลเห็ดเบียกนีเมนยูซ้ายไหมแหล่งานสุดทายนี่เป็นงานแม่บ้านผีเลี้ยงน้อนงเงินเดือน1นึ่งหมื่นสบาทหาหนึ่งหมื่นหาพันบาทบอลเห็ดเวียในเมนยูบางแคเด้ทุกคนผู้ได้ที่อยากได้งานในหางานนี้สามารถเข้ามากรอกใบสมัครได้เด้อ ูนยนเปิดทุกมือบ๊ทเดมีมือปิดเด้อทุกคนเปิดตั้งแต่เวลา8ปดมงเขิ่นจนหอด6หกโมงแรงเด้อผู้ได้มาบอถึงสามารถโทษเข้ามาสอบถามคอยได้อ่าโทษเข้ามาได้เลยคอยจะเป็นคนบอกทางไหนเด้อสำหรับมือนี้สีบอกงานจำเนีเด้อมือนาสิมาแจง้งงานไล่วันคือกาวสำหรับมือนี้สบายดี